สร้างจิตสำนึกนะครับ ซึ่งเราถือว่าตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญ เราจะมีการสร้างขับเคลื่อนร่วมกับการดำเนินการเชิงนโยบายที่ท่านได้กรุณานะครับ ซึ่งในส่วนจังหวัดลำปางนั้นก็ถือว่าปัญหานี้ก็เป็นปัญหาสำคัญ เป็นปัญหาหนึ่งที่เราจะต้องร่วมมือกันแก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอชื่นชมที่ท่านได้จัดกิจกรรม ในการสัมมนาในเชิงเข้มข้น
หน่วยงานภาครัฐและเจ้าที่ในจังหวัดมีการปฏิบัติงานโดยรวมทั้งการปฏิบัติงานของเจ้าที่ของรัฐในจังหวัด โดยให้คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด ได้มีเครือข่ายภาคประชาชนในการสอดส่องการปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐ
2 วันนะครับท่านเสียเวลา2 วัน 2 วันนี้ท่านได้เฉพาะค่ารถกลับบ้าน เบี้ยเลี้ยงค่าตอบแทนไม่มีเลย 2 วันเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยเราจะได้ว่าหน้าที่กทจคืออะไรทำงานอะไรบ้าง หน้าที่ครั้งนี้จะได้มากกว่านั้น คือจะได้ว่าเมื่อไปสอดส่องโครงการ หรือไปทำอะไรในพื้นที่แล้วเนี่ยนะไม่เข้าข่ายหรือเข้าข่ายธรรมาภิบาลข้อไหนเครือข่ายแต่ละท่านเนี่ยจะขึ้นกับสายคนไหนบ้างจะเป็นทีมงานของใครจะมีแล้วรหัสบอกรป01/01ก็แสดงนายคนนี้เป็นทีมงานเครือข่ายของท่านรองถาวร นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยไปตรวจซื่อๆไปตรวจเฉยๆกลับมามีปัญหาครับไม่รู้ข้อไหน นะเป็นหน้าที่เลขาต้องมานั่งเขียนเวลาทำหนังสือถึงผู้ว่านะตัวหนังสือเล็กด้วย สะดวกถือมือมีหมดเลยนะ หลักการทำงานกทจทุกอย่าง มีได้หมด ข้อสำคัญท่านเป็นเครือข่ายแล้วเนี่ยท่านมีหนังสือตาตั้งจากผมแล้วเนี่ยตั้งให้เป็นธรรมาภิบาลแล้วเนี่ยมีบัตรแสดงตนให้ผมออกให้เนี่ยมีจังหวัดที่ผมอยู่เท่านั้นนะเป็นมติที่ประชุมกทจจะมีบัตรแสดงตนให้ บัตรนี้จะมีเลขที่กำกับอยู่นะครับ
ในส่วนการตรวจสอบและการ พิจารณาผลการตรวจเนี่ยของปปชเนี่ยคือ รวมอำนาจหน้าที่ของกทจ อำนาจหน้าที่ของสตงคือการตรวจสอบพบไอ้มูล มีมูลเหตุตามที่ร้องแต่ว่าจะเสนอแนะยังไง
ทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมนะครับ สำหรับราชการส่วนท้องถิ่นก็จะมีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองส่วนท้องถิ่นก็จะมีนายก แล้วก็ผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสำหรับเรื่องการชี้มูลความผิดทางอาญาเนี่ยเราก็จะส่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการสอบสวน แล้วก็ในขั้นตอนการดำเนินการสอบสวนเนี่ยก็เหมือนกับพนักงานสอบสวนต้องมาเริ่มใหม่นะครับบางทีการสอบสวนหรือการสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องเนี่ยคณะกรรมการปปไม่มีอำนาจที่จะไปก้าวก่ายนะ
ต้องขออนุญาตเรียนว่าคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเนี่ยตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 52 แล้วนะครับ ตั้งขึ้นมาตามกฎหมายแม่ของประเทศเลย คือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา 55/1 นะครับ ให้จังหวัดต่างๆทั่วประเทศ 76 จังหวัดเนี่ยมีคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดขึ้น มีหน้าที่ในการสอดส่อง นะครับ เสนอแนะส่งเสริมให้หน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยได้ปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล การทำงานไม่โปร่งใสโอเค นอกจากไม่ถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาลแล้วยังโอกาสที่จะมีการทุจริตก็สูง การทำงานไม่คุ้มค่ากับเงินของรัฐที่ให้ไปก็ผิดหลักธรรมาภิบาล การทำงานล่าช้าไม่เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนก็ไม่ถูกต้องอบรมครั้งนี้จะเข้มข้นเหมือนมากกว่าปีที่ผ่านมาจะอบรม2วัน นะฮะมีการแบ่งกลุ่มกัน ภาคเช้าจะมีทางสตง.กับปปช.มาให้องค์ความรู้เรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ภาคบ่ายก็จะมีวิทยากรจากสำนักนายกนะทาง เจ้าหน้าที่โดยตรงเองจากสำนักนายกมาให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมาภิบาล ว่าหลักมันมีอะไรผลประโยชน์ เป้าหมายของธรรมาภิบาลมีอะไรบ้าง แล้วก็เวลาไปสอดส่องโครงการเนี่ยเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆที่พบเนี่ยมันไม่เข้าหลักธรรมาภิบาลข้อไหน เวลาเราจะทำหนังสือแจ้งผู้ว่าจังหวัดก็ดีแจ้งหน่วยงานต่างๆต้องบอกเหตุผลไปด้วยว่าไอ้ที่เราไปเจอเนี่ยไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาลข้อไหนต้องบอกให้ชัดเจนนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการวางพื้นฐานให้แก่เครือข่ายธรรมาภิบาล ช่วยเหลือคณะกรรมการธรรมาภิบาลทำงานแล้วไม่พอครับอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดที่เป็นกรรมการอยู่แล้วเนี่ย รอบ3มาไม่ได้ละมัน2สมัยหมด ก็เขาเหล่านี้แหละจะต้องมาทดแทนในการเตรียมคนไว้ด้วยนะนี่คือเป้าหมายการฝึกอบรมในวันนี้ครับ